วันนี้มาฐานที่หนึ่งครับ
ค่ะฐานที่ 1 ก็เป็นในฐานของการใช้แมลงศัตรูธรรมชาติในการควบคุมศัตรูพืชนะคะ ก็วันนี้ก็จะมีในส่วนของแมลงในกลุ่มของตัวห้ามตัวเบียน ซึ่งตัวห้ามของเราก็มีมาด้วยกันตัวนี้ก็จะเป็นมวลเพชฌฆาตนะคะ แล้วก็มวลพิฆาต ซึ่งทั้งมวลเพชฌฆาตและมวลพิฆาต2ตัวนี้จะเป็นมวลที่กินหนอนเป็นอาหารนะคะ โดยพฤติกรรมก็คือใช้ปากที่ ท่อค่ะ เจาะเข้าไปในตัวหนอนหรือตัวเหยื่อ แล้วก็ค่อยๆดูดกินน้ำเลี้ยงในตัวเหยื่อค่ะทำให้เหยื่อตายอย่างช้าๆ พวกนี้พอเวลาหนอนที่ถูก มวลดูดนะจะมีลักษณะลำตัวเป็นสีดำนะคะ ซึ่งที่มันเป็นสีดำเพราะว่า ในตัวของมวลที่เขาก่อนที่เขาจะดูดน้ำเลี้ยงจากตัวหนอนเนี่ยเขาจะปล่อยสารพิษเข้าไปทำให้หนอนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตก่อน ซึ่งตัวนี้ก็คือมีพฤติกรรมคล้ายๆกับเวลาเราโดนผึ้งต่อยแล้วมันจะปวดแสบปวดร้อนนะคะมันก็เลยทำให้หนอนเปลี่ยนเป็นสีดำแล้วเขาก็จะค่อยๆดูดกินจนกว่าเขาจะพอใจ บางทีเขาก็กินหมดนะดูดจนหมดแล้วเขาก็ปล่อยไปหาเหยื่อใหม่ หรือบางทีเขาก็แค่ดูดเจาะ ต่อยเล่นๆแล้วเขาก็อาจจะไปหาเหยื่ออื่นกิน ซึ่งแต่พฤติกรรมพวกนี้ก็จะทำให้หนอนตายเช่นเดียวกันนะคะ ยกตัวอย่างเนี่ยค่ะ ก็กำลังกิน เหยื่อเลยนะคะ หนอนที่เขากินได้ก็จะมีในกลุ่มของพวกหนอนผีเสื้อหนอนด้วงหนอนแมลงวันพวกนั้นค่ะกินได้หรือพวกหนอนบุ้งที่เราเจออะไรพวกนี้ก็ เขาก็เป็นอาหารให้กับมวลพวกนี้ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งพวกนี้ในธรรมชาติมีอยู่แล้ว แต่ทีนี้ว่า ถ้าอยู่ในระบบนิเวศของพวกเกษตรอินทรีย์หรือว่าใช้สารเคมีน้อยๆเนี่ยพวกนี้พอเวลามีหนอนนะเขาก็จะมาเองตามธรรมชาติ แต่บางทีอาจจะปริมาณอาจจะไม่ได้มากมายเห็นเป็นกลุ่มเป็นก้อนอะไรเงี้ยแต่อาจจะมีบ้างประปรายให้เราได้เห็น
แล้วอย่าง